เอ็ดดี้ เฮิร์นเผยแผนล้มแชมป์โลกให้กับทางนาโอยะ อิโนอุเอะ โดยล่าสุดนั้นโปรโมเตอร์ชื่อดังเอ็ดดี้ เฮิร์น ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ตอนนี้เขากำลังจะจัดให้มูรอจอน อัคมาดารีฟป้องกันแชมป์โลก2สถาบัน กับทางมารอน ทาปาเรส อดีตแชมป์โลก WBO รุ่นแบนตัมเวทชาวฟิลิปปินส์ผู้ท้าชิงภาคบังคับของรุ่น 122 ปอนด์ของ IBF คนปัจจุบัน ในช่วงราวๆเดือนเมษายนที่จะถึงนี้ และเฮิร์นเชื่อว่าอัคมาดารีฟจะผ่านพ้นไปด้วยดี และหากทางนาโอยะ อิโนอุเอะอดีตแชมป์โลก 3 รุ่นชาวญี่ปุ่น สามารถที่จะเอาชนะสตีเฟน ฟูลตัน นักชกอเมริกัน และแย่งเข็มขัดแชมป์โลก WBC และ WBO รุ่น 122 ปอนด์มาครองได้สำเร็จแล้ว เฮิร์นเองก็พร้อมที่จะส่งมูรอจอน อาร์คมาดารีฟขึ้นชกด้วยทันที เพื่อหา Undisputed World Champion รุ่น 122 ปอนด์ต่อไป โดยเฮิร์นพร้อมจัดไฟท์มูรอจอน อิโนเอะที่ไหนก็ได้ ขอให้ได้เงินที่ดีๆ และเอ็ดดี้ เฮิร์นก็มั่นใจว่าจะไม่มีปัญหาในเรื่องสังกัดของนักมวยทั้งคู่ เพราะเอ็ดดี้ เฮิร์นยินดีให้ทางท็อปแรงของบ๊อบอารัมถ่ายทอดสดผ่าน ESPN ได้ แต่ก็ต้องจ่ายค่าตอบแทนที่ดี มันก็จะสามารถตกลงกันได้นั่นเอง